บรรยากาศใต้ฟ้าแสลมพี่น้อง สบายดีทุกคน สบายดีตอนเช้าพี่น้อง บรรยากาศอยู่หลังบ้านอีกแล้ว ท่ามกลางแสงแดดพี่น้อง มื้อนี้ตื่นสายแหน่จักหน่อยพี่น้อง เมื่อยมื้อวานนี้ <laughs> เนาะ ก็เลยพากันตื่นสวย แดดกำลังเริ่มออก แต่ว่าพอมาเบิ่งผักแล้วมันพร้อมเก็บแล้วพี่น้อง สวนหลังบ้าน นี่ สวนหลังบ้านของเราเอง <coughs> เก็บผักกาดซอมขายอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เนาะ ที่แรกว่าสิได้ไปสวรรค์บ่ได้ไปซ้ำพี่น้อง บ่มีเงิน หมอ หมอนัดอันทำฟันสองเดือนแล้ว <laughs> บ่ได้ไป เบรกพี่น้องช่วงนี้บ่เอื้อต้องการใช้เงินหลายเนาะ <coughs> ก็เลยบ่ได้ไปเนาะทุกคน หาเงินซะก่อน เพราะว่ามื้อนี้ก็สิไปตัดเอาผ้าอีก ตัดเอาผ้าแล้วก็เดี๋ยวก็สิได้มาตกแต่งทางอีกวัดหนึ่งเนาะพี่น้อง คันมีงานเข้าดูๆจั่งซี้ก็โอเคอยู่พี่น้อง พอได้ห้าได้สิบ พอได้ใส่ซงใส่ซอง อืม นู่นนี่นั่น <coughs> คันบ่มีงานเลยนี่ โอ้ย ตายพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วต้องหาเงินซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิเฮ็ดหยังก็ได้ เสียงก็บ่อยากค่อยมีปานใดพี่น้อง ผักกาดซอมอันนี้รุ่น รุ่น รุ่นแรกใกล้สิเบิดแล้วทุกคน บ่น่ามันกำลังเก็บอยู่ตอนนี้ มาเบิ่งสลัดอิตาลีกันพี่น้องว่าล็อตนี้เฮาสิได้จักบาทกันพี่น้อง เพราะว่าบ่เอื้อสิขึ้นราคาแล้วเนาะทุกคน น่าจะเป็นโลละ โลละห้าสิบหกสิบแล้ว ขายเป็นโลไง หึ เอาก็ขึ้นราคาแล้วเฮ้ย นี่ชุดนี้ฉันก็ขึ้นราคาได้นี่ น่าจะเป็นกำละ อ่า ยี่สิบ ผักกาดซอมก็กำละยี่สิบ สองกำก็สามสิบ ได้แค่นั้น สุดๆ เพราะว่าอากาศมันร้อนมันหยังแล้ว มันก็ยากเด้เฮ้ย ผักก็หายากแน่ อันนี้ อันนี้ทั้งส้มผักเสี้ยนทั้งอันผักกาดซอมพี่น้อง ส้มปุกส้มปุ้ยใส่กันเลย แต่มันก็งามไวอยู่เด้อพี่น้อง แป๊บเดียวเนาะเฮ้ย สวยขึ้นเพือบๆเลย เดี๋ยวสิขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะพี่น้อง สบายดีเด้อทุกคน สบายดีตอนเช้าบรรยากาศเข้าสวนอีกแล้ว ยังงามอยู่เด้อนี่นะคือ อื้อหือแหนงนี่ใหญ่มาก เนี่ย นี่ทุกคนยังงามอยู่นะ ว่ามันจะหมดแล้วมันก็ยังงามอยู่นะ แต่ละบาทคือเปิดคอยทบะ ยังไว้อะไรอยู่บ่ ประกาศกับประกาศคอยบ่ แดดเช้าแท้เลย เรื่องของแดด พี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อเด้อสวนผักข่อย ดูกันยาวๆ ดูกันไปเรื่อยๆ ดูได้กับสวนผักข่อยตื่นเช้ามา ไปทางไหนเนาะพี่น้องเนาะตื่นเช้ามาก็ต้องเข้าสวนผัก ต้องเก็บผักขาย นกเนี่ยเฮ้ย นี่ นี่มันจับอยู่ นกกระปีดนกไฟไป เอามันห่อง โอ้เนียงตัวนี้ใหญ่ครับ อืม ได้แต่น้ำเดียวมันก็แรงไง หมดแล้ว
ผักงามงามผักงามงาม
โอ้ยเต็มกระอ๋อ มันก็ส่ง เอาเพราะว่าสิบ่ได้หลายก็ได้หลายเกินเต็มกระซามนะ
เรียนภาษา
เปิดเลนวายนะพี่น้อง จะได้เห็นชัดๆ จะได้เห็นหมดเลย อันนี้มันยากขึ้นหลายกว่า มีแต่แนวน้อย เออเอาเกยต้นอันนี้ ต้นมะขมน้ำ ซับถิงน้ำแหละซะบ่ ต้นใหญ่น้อยๆกระปล่อย มันลงมาจะเบิดคนละรุ่น มันน้อย ต้นเอาไว้น้อย งาม เห็นกระซ้ำ เออ อีหยังลักไม้นี่กับส่งข่อย จะมาก้อดีแท้ ไปเดี๋ยวเก็บผักอันนี้ซะก่อนแล้วแล้วซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จังไปมัดแล้วก็สิเก็บมักถั่วอีกมื้อนี้ก็ได้ นี่ทุกคน ได้กันหนึ่ง กะละมังหนึ่งเลย บักใหญ่เลยนะฮะทุกคนเดี๋ยวสิเก็บมักถั่วอีก ส่วนบ่อน้ำเพิ่นไปเก็บอัน ผักเสียนแล้วพี่น้อง ผู้ตัดผักเสียนทั้งสวนผู้ แล้วสิเก็บมักถั่ว มาเบิ่งมักถั่วนำกันพี่น้อง อาจจะบ่ค่อยดกเนาะทุกคน แต่ก็ได้อยู่ เนี่ย เนี่ย มาถั่วมาถั่ว ลงสีดกๆเนี่ยจังหน่อย <laughs> หากหมากบ่งามคือว่าเด้พี่น้องบ่เอื้อบ่ได้ใส่หยังเนาะ เพราะอาจจะเป็นเพี้ยเข้า มดเข้า ก็เลยบ่ค่อยงามทุกคนเดี๋ยวเก็บมักถั่วก่อนพี่น้องสิได้จะกำจักมัดอะไรยังไงมื้อนี้ โอ้เพิ่นตัด ผักหอมข่อยกำลังใหญ่พี่น้อง ผักหอมปลอม ผักชี อันนี้ผักเสียน ผักเสียนเพิ่นนี่ตัดจากเทื่อละสาม
สี่เธอนี่
สี่เทื่อนี้ ยังได้ตัดอยู่เนาะ อันนี้ผักกาดซอม กำลังใหญ่ ผักหอมดิ หอมก็โอ้ยบ่งามแต่ดิ ไม่สวยเอาซะเลย เอาตัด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  อุ้ย มาเพื่อสุขุสุคนเดี๋ยวเราสิมัด มัดแล้วก็ ผักเสียนกันล่างไปที่เรียบร้อยแล้วล่ะทุกคนมาเฮ้ยเท้าไว้ไว้ เท้า ผักเสียนสามกระจาด ส้มผักเสียน เธอต้องสลาวเบิ่งน้ำได้บางทีเธอตัดหญ้ามันพร้อม
ไม่มี
อย่าว่าบ่มี เอามัดมัดมัด เอามา เลือกเลือก เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน แต่เหี่ยวเนี่ยแล้วเห็นมัน แจกเลย โอ้หนังอย่างกระเบิด เดี๋ยวสำนี้นะ มันจะมันบักถั่ว สาม สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสาม หมากบ่ค่อยงาม สิบบาททุกคน คือเก่าคือเดิม สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง ตื่นสิบสามไป สี่
จักเยี่ยมมันผ้าจักเยี่ยไป
ห้า หก
มุก
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง เออเนาะ ที่เราจะให้ได้กับปุ้น
เลินไปโลด
เลื่อนนี่
ไปมุก
แล้วก็มัดก่อน มัดในสลากมัดก่อน มื้ออื่นมัดโลด มันเลือกก็เลือกแต่เต้น เต้นต้องมัดวันที่เจ็ด สิบบาทสิบบาทพี่น้องเอ้ย หาเงินใส่บุญบ้าน บุญบ้านนี่ก็ข้าวปุ้นอีกแล้วพี่น้องบ่เอื้อก็บ่ได้มีหยังมากมายดอกพี่น้อง เฮ็ดข้าวปุ้นข้าวปุ้นสิบโล ส่วนเจชีเจ อำมาลาครับพี่ตุ้ยเขาอาจมากินข้าวปุ้นอยู่เฮือนเนาะพี่น้อง ที่แรกว่าจะเฮ็ดขนมมันยากว่าคือสิบ่ได้เฮ็ดดอก หรือเจ้าสิเฮ็ดเถอะ
บ่เด้อ
เอา
เวลาแล้วมาเฮ็ด
เอาเจ้าบ่ได้อยู่เห็นเนาะ เออเจ้าอยู่เฮือนเห็นเนาะ ก็ใหญ่อยู่ด้วยนะพี่ เอาออกมา อืม อืมหยาทางกันแล้วขนาดนี้ จะได้กี่มัดวันนี้ มีแต่ต้นน้อยตัว ขายผักแล้วก็สิเขาไปตัดเอาผ้าพี่น้อง เพราะว่าผ้ายังเต็มวัดอยู่เลย จะไปไสอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้อยู่เฮือนอยู่ซานเด้อทุกคน ผักที่ก็สิขายในหมู่บ้านนี่แหละพี่น้อง คือสิเบิดอยู่ดอก คิดว่า มันสิได้อยู่ดอก บ่ได้กระเทย เอาใส่หมดเลย เนาะ จบ ต้นเดียว ต้นน้อยอยู่ มีตื้มอยู่ เอาตื้มต้นใดมันน้อย เบิ่งดู จักมัดของเจ้าน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ของค่อยหกมัด
แปด
สิบ สิบสอง
สอง สี่ สิบหก สิบเจ็ด
สิบเจ็ดมัด
เห็นบ่วะ ทำไม
สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบเจ็ด สิบเจ็ดมัด สรุปแล้วผักกาดซ้อมสิบเจ็ดมัด ผักถั่วสามมัดพี่น้อง สองร้อยพอดี นะ ถ้าบ่ลด นะทุกคน ส่วนผักเสี้ยนเจ้าน่ะอย่าให้มันหยิกหลาย มันสิบ่ มันสิบ่เหี่ยว เจ้าสะลาวเบิ่งอย่ามันมีหญ้า อืม อ่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากก่อนแล้วกัน บ่สุขทุกคนพากันเก็บผักเตรียมไปขาย แล้วก็เก็บผักเสี้ยนไว้คั้นส้มเนาะทุกคน
พรีบุญบ้านเลยได้นี่
สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง สบายดีเด้
สบายดีเด้อ
อ ส้มผักเสี้ยนพอดีขายบุญบ้านพี่น้อง ถุงละยี่สิบ ยี่สิบ บ่เคยพอพี่น้อง ส้มผักเสี้ยน